สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เทียนนะคะ ก็จะพาทุกคน ไปดูต้นเคลของเทียนกันนะคะ นี่เลยโอ้โหสวยมากไปจิกจักมากเลยนะคะ ตอนมันยังเล็กๆนะคะ ดูเหมือนจะเลี้ยง เลี้ยงยากมากเลยค่ะ พอมันโตนะคะ เราได้กินเราก็ได้กินกันตลอดไปเลยนะคะ ดูสิสวยมากเลยนะคะ ททุกคน นี่นะคะดูสิทุกคนเทียนนะคะก็จะมีอะไรจะมาบอกนะคะ เออถ้าตอนแรกนะคะเทียนลืมบอกไป มาพบกับช่อง Creative Garden อีกแล้วนะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจเทียนด้วยนะคะ มา มาดูกันต่อเลยหุ้ย ทุกคนมีตัวอะไรด้วยค่ะวิ่น่ากลัวมากเลยเป็นเส้นๆน่ะเมื่อกี้เทียนเขียนไปแล้วค่ะ ดูสิสวยมากเลยค่ะ โหนี่นะคะ ใหญ่เท่าหน้าเทียนเลยนะคะ เนี่ยดูสิแต่เทียนนะคะ ก็จะเทียบให้ดูใหญ่กว่าหน้าเทียนอีกค่ะ ดูสิเนี่ย โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าเทียนมาเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนยัง ทุกคนยังไงอ่ะที่ถ้าทุกคนมาชมครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แต่ยังไม่จบยังไม่จบ ก็คือว่าถ้าใครดูครั้งแรก หรือใครไม่ชอบนะคะ ก็กดกันมาเยอะๆให้ถึง สามล้านเลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ